ดีพี่น้องทั้งช่องแอ๊ดดี้ผีเจาะปากครับพวกกับแอ๊ดดี้ผีเจาะปากคลิปนี้
คันบวชมันเศร้ากินมาซะนั่นมึงตูดต่ำต่ำเนี่ย
เพิ่นฝากมากินมาท่านน้ำ
เออมากโอ้ขอบคุณ
แม่น้ำตาลเข้ม
ครับขอบคุณคุณแม่น้ำตาลเข้ม
เพิ่นว่ามื้อนั้นขึ้นไปวัดดีซื่อๆลงมา
เราแต่สงตนครับว่าเฮ็ดจังซี่กูสิหนีไปบวชดอกซั่นน่ะ
<laughs>
กูเว้าในใจอยู่ซั่นเนาะ
เออ
บ่ได้เว้าในใจหรอกว่าเว้าแห้งๆนี่ล่ะ
เออ
สั่ง
เอาสคริปต์ไปไว้สุดท้ายพุ่นเนาะ
สั่งให้เพิ่นได้ยินนำแม่ล่ะกูเลยบอกอย่างโอ้ยเฮ็ดจังซี่กูหนีไปบวชดอกหลวงพ่อสมบัติกูบวชซื่อๆได้ขี่รถฟอร์จูเนอร์ซั่นเนาะ
เขาเขาอุตส่าห์เขาเซ็ตผมเขียนคิ้วอย่างนี้เนาะ
เออ นานแล้วเทียนอยู่ท่าตายอย่างดีเนาะ
ว้ากูได้ขึ้นอยู่เด้อมื้อนั้นกูได้ขึ้นไปถือตุง
เออ
เออ
นี่ผู้ป้อนเงินไหนป่ะล่ะ
ก็มีอยู่ FC เขาอยากออกมาหาหลังหันไอ้เมียก่อนเด้อไอ้ญาติไอ้บ่ได้เห็นว่าซั่น
เด้อ เจ้
ไอ้กลับว่าก็เลยเอาเงินให้20บาทก็ไปอีกกิโล
อ
เออื
ม
ก็เลยโอ้ย
เพิ่นมากินผู้เพิ่นมากินมาซ่านน้ำ
เออจะแม่ขอบคุณไอ้ไส้หลายสันดอกก็เลยซื้อยำร้อยกิน
โอ้ยมันซาบซึ้งเด้อบัดนี้
เออ
เจ้
12บาท
เออเหลือแปดบาทนั่น
เหลืออยู่หกเออเหลือ8 บาทซื้อฮ้อนอม
เงินได้แปดบาท เออ
เออซื้อน้ำขวดหนึง7บาท
เออ โอ้
อีกบาทหนึงเนี่ยบาทน่ะ
เอาน้ำน้ำน้ำขวดหนึ่งเจ็ดแปด
ถือห้อนอมติเฮ้ยไปเฮ้ยเอาไว้แต่อม
เจ็ดหกเจ็ดเหลือสองบาทไปเถอะอมเอาห้อนซื้อห้อนไปเถอะอม
เฮ้ยเอาไว้แต่อม เออ เออ
ยิ้มย้อนอยู่นี่ล่ะมื้อนั้นก็ได้
เตเออแต่ว่าก็บ่เป็นหยังไอ้ก็มีชิ้นแห้งมาขายให้น้องคือเก่านั่นล่ะ
ก็ว่าเป็นหยังก็มีอยู่เงี้ยนก็ตากไว้หลายอยู่
บ่ ตากะส่วนอยู่เฮียนเลี้ยวเลี้ยงกินอยู่นี่เออคือกากหมูก็มี
เอาเสีย ยังว่าตกสางใจมือบ้านนี่นี่บ้าเนี่ย
บ่แม่น เนื้อแห้งเนื้องัวโคนันทวิสารพุ่นนี่นี่
บ่แม่นว่าซุ่มมันบ่แม่นซุ่มมันเป็นอันโรคตุ้มไตบ่แม่น
บ่ายบ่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 อันซุมนี้แปดแดดพุ่นน่ะแปดแดด
นี่ละ ซุมว่าเขียน เออ
เอาใส่ปากนี่แตกข้าปากเลย
เนี่ยงัวแปดแดด เป็นตาแซ่บเอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ
บอกพ่อมึง
เนี่ยเนี่ยงัวแปดแดด
เฮ้ยเสียวรีพริกกากหมูก็ได้
ก็ย่านขี้แตก
อ๋อ
เอา
แจ็คกูเป็นไทยบอกกูได้ว่าพี่เอาเส้นซะก่อนเด้อพอได้ทายซะก่อนกูว่า
ว่า
โอ้ขอบคุณคุณแม่น้ำตาลเข้มได้หลายครับขอบคุณครับโอ้ยมากินมาท่าน้ำมีแม่ก็ได้
เออ เออ
โอ้ยจงมาถลงมือไหมนะเถินตักเอาคักคัก
เอากับไทยเอาไทยกวางไว้กวางไว้กันได้เหรอ
โอ้กองเหย้าเจ้าม้วนม้วนเนาะม่วนม่วน
มามาหอดจากมง
หาวดีเลยว่ะ
เพิ่นมาแต่บ้านติ
พวกเราก็มาฮอดอันมากับรถบัสล่ะมาฮอดนี่บ่ายสอง
โอ้เขาออกจากมงมื้อเช้า
ออกเก้าโมงสิบโมง
เดี๋ยวมันก็บ่ไกลดอกก็โลเนาะ
นั่น
สองร้อยกว่า
ใครในแต่มันมีลงท่านมุกูก็เลยมุกูเป็นขวาท่านอยู่แล้วนะกูก็แวะก็เลยไปขอน้ำเพิ่นกินนะ
ไปขอน้ำเพิ่นมากินมาหันนี่
เออ
เที่ยวออกเที่ยวอยู่เที่ยวแล้วผมท่ามันโศกเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่
เอามันมีหลายแนวอยู่เด้ล่ะมีหอดใส่กรอก
นี่ว่าสปาเกตเตอร์
โอ้ยบ่ทันบ่ทันอยากแต่นี่ก็กินบ่ทันเบิดอยู่นี่น่ะ
เอากินว่าเอามาขนมอันนี้เรื่องกินกับข้าวแม่วิ
เห็นบ่นั่น เอาเขากินน้ำเขาได้คือเขากินน้ำเขาเจ้ายังแซ่บ
ว้า ขนมมันกินกับของเด้นี่ใส่กรอกก็มีสดสดร้อนร้อนๆ
พี่น้องเอ้ยคันผู้ใดอยากให้แซกกี้ก็อุดหนุนซอยนะเด้อซื้อให้บักลายกินเนี่ย
นี่
เออตาย
ซื้อซอยเล่าเนี่ย
ตายจะไปเคลียร์หัวเราไปดิ
เอา
เราขายแล้วเราก็ขายอีกหรอก
นี
ป่าด
เอามันอะไรตัวนี้
ปื
มันละลายตัวนี้น้ำแข็งโอ้ต้องไป
ด
ปื๊ดตัวเสร็จสมจะหมังเงาเสร็จ
ขอมา โอ้ยนี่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 
ขนมอร่อยก็ได้กินแล้วบัด
อ่าเดี๋ยว
อืมไส้
เหลืออันเหลืออันนี้
จีนกับ
กรอก
เหลือเหลือเซียนกับใส่กรอกกับพริกกากหมูได้บัด
ใส่กรอก
เออนั่นละนั่นละ
นี่นั่นที่พักแรมมืออื่นนี่ที่แนวสิแล้วแรง
แล้วแล้วออกแล้วว่าสิ
ไปพักแรมอยู่อุบลเนี่ย
ออกออกแล้วว่าสิมาซื้ออยู่
อันนี้ก็คือว่าบ่ได้ทอดยากนะไล่น้ำมัน
ออกแล้วว่าอันเดี๋ยวอันอันเอ่อใส่กวากเจ้ายังบ่ไม่ขายเขาจะขอนะพะนะเอา
ซื้อเป็นถุงรถติถุงละร้อยป่ะนั่น
เออ ถุงร้อยแปดสิบผู้เดียวขอละสิบห้าบาทขายเป็นขอขายคือเขา
ร้อยเดียวจ้า
ขอเดียวก็ขาย
ร้อยเดียวร้อยเดียว
บ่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 
เอาร้อยเดียวเอาต่อซะ
เอาร้อยเดียวเขาจุกอยู่นี่นี่นี่
ฮะ
ร้อยเดียวเขาจุก
ต่อซะเอาร้อยเดียว
บ่บ่ได้ร้อยเดียวก็ได้อยู่อัน
อยู่นี่นี่นี่
บ่ได้ก็บ่ซื้อนะ
นั่น
ฮะหกขอร้อยได้เอาอยู่เอา
บ่หัวขอแล้วเอาถุงหนึ่งร้อยนี่
เออ
ไปถุงหนึ่งร้อยจะได้สิบสองขวบพุ่นเนาะ
เอาสิคัน
โอ้ขาดทุนตัวเนาะ
คันมีพี่น้องสนับสนุนเนาะ
เออ
พี่น้องสนับสนุนเนี่ยขนมอร่อยก็ได้กินแล้ว
เออ
อร่อยก็พี่จากพี่สาวโคราช
ว่า
เนี่ยพี่สาวโคราช
อืม
จากพี่สาวโคราชมัน
เจ้าบาทอะไรล่ะฟองเท่าไหร่
บ่ปงละสามสิบบาทบ่นี่
เต้
ห้องอยู่
อืม
จากบ่รู้บ่รู้บ่รู้จัก
ใส่แซก
เต้
คือกัน
ห้องน้ำอยู่ไหน
เปิดหิวข้าวติ
ขนม
เออหิวเขาว
ทั้งหลังเมี่ยม
ห้องน้ำอยู่ใส่หิวเขาว
ย่างอ้อมไปทั้งเมี่ยม
เอ้อหิวของจังไหนก็กินมาเลยจังมา
กินอีก
กินเลยจังมา
เหลืออันของไอ้ย่านระบาดมาท่านได้เตรียมอยู่นี่
เออเดี๋ยวพี่กากหมูกับชิ้นแห้งกับแสกวากเนาะ
เนี่ยของยายเจ้ยผู้ใดนี่
ซื้อไว้กวางไว้ อันนี้เขาเจ้าเมาแล้ว เขาเจ้าไปให้ยายเจ้ยครับเออบอกกับอีโม
โอ้แม่โม ว้าว
ก็ต้องเอกโม่ไหม
แจ๊กมึงเมือง
ของพี่อัมสเตอร์ดัม
กะตาจะมาขายของแม่กลัวมันกะตาเป็นโรคไหมแจ๊กกลัวมันจะเป็นตาไม่ไฟไฟไหวเป็นอย่างนี้เอาไม่คาดมาอย่างนี้ได้มึงเมือง
เอา เอากระตามุ่นพ่อใหญ่กูดิ
เจ้าเจ้าจะไปหาขายรถหนาไว้ที่
โอ้ย
เออเป็นหมอดอกมามันพ่ออยู่พ่อกินกูเฮ็ดแปมสุแล้วแหละ
โอ้ยมูนพอไงกะที่มูนพูดบนเช็ดออกเนี่ย
มุ่นนั่นแล้วนี่ ตั้งแต่เราบ่ทันตายพุ่นเนาะได้สิบปี
ปัจจุบันเป็นเชื้อโรค
เอาเชื้อโรคอย่างนี้ในถุงอยู่แม่เนาะหวี
เอา
มื้อนี้วันอาทิตย์เชื้อโรคบ่ทำงานดอก
โอ้ยหาบขายมือนี่เลยเห็นบ่
วันอาทิตย์ตายที่วันพฤหัส
บ่อยู่จะหาบขายมือนี่เลยเห็นบ่
อ้าว
มึงเพิ่งรถแจ้งหาบไม่ได้เงี้ยเนาะ
ว้ายกูไปข้ามมาพร้อมแล้วกูดิแพ้มันหยังคนนี่กูหาบขายใจร้อยนี่แล้วกูแต่งของขายก่อน
อืม
โอ
นี่
้นั่นนั่นนั่น
ไม่มาขายโดยตรงเนาะ
ที่เรานอนเกียกหักเต็มอยู่นั่นไป
สิเฝ้าขายก่อนสิเฝ้าขายก่อนซุ่มบักม่วงเขามาขายมื้อแรงนะ
บ่
ก่อนซุ่มตานั่นนะซุ่มตาไฟโคมผมสิมาขายมื้อแรงมันที่นั่นไม่ได้งำเขา
ยืมเอามาตะเกียบมา
เฮาเป็นหมอลำเฮาเฮาไงเฮาขายก่อนนี่จักหน่อยนี่
ไปค่อยไปเก็บของก่อน
ไปไป
ไปเก็บของขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับ
ครับ เออ
เดี๋ยวเอาของไปไว้อันนี้ก่อน
เอายางมาเด้อบัดน่ะเด้อ
ป้า
เท่โอ้ยมาเฮ็ดร้านน้อยเอาจอดีแท้ <laughs> เราไปใส่ละคนไปใส่ละลักเอาเถอะแม่
คนไปไล่สด
โอ้ก็ได้สวนฮะบ่อยาก เอา
ไม่อยากขนมมาเป็นเด็กหน่อยเนาะ
เต้โอ้ยบ่อยากขนมอยากสิ้นป่ะแม่เออสิ้นงัวหลานหลาเอามาขายอยู่แต่ว่าก็คันหามีผู้สนับสนุนก็สิเอามาให้ดอกคันบ่มีผู้สนับสนุนคันอยากก็ยังไปซื้อใส่กว่าก็มีมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดหยังกินนี่ครับ แม่ครัว
ผัดผักร่วมทอดไก่ต้มไก่จ้า
โอ้มื้อนี้เมนูโลเก่าตัวนี้มื้อนี้โอ้
หมูก็มี
ผัดผักผัดผัก เอา อันนี้ผัดหมู
ผัดผักรวมค่ะใส่หมูสับ
โอ้ผัดผักบุ้งใส่หมูสับนะครับพี่น้องโอ้เหมือน
กะหล่ำกะหล่ำกะหล่ำ
เอาเนี่ยความเปลี่ยนอยู่ก็ได้พี่น้องงานหมอลำหมอลำเฮาเวทีก็ใกล้จะสิแล้วแล้วพี่น้องนะครับนี่น้องบันไฟก็มาแล้วโอ้พอเนี่ยก็เตรียมพร้อมส่วนสุดแนวนะครับพี่น้องอ่าทีมงานของเงาคือครับเอาเดี๋ยวโอ้ยอืมโอ้มาปูสาธารณตีนี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> แม่งไอ้สดจ้านี่โอ้นี่นะครับโอ้มานั่งถ่ายตะเวนตะเวนเถอะเนาะบัดเนาะเอาแม่ขึ้นคือสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ อันขึ้นนั่งถ่ายตะเวนใช่แม่พอรับมาแรงพอดี
ลูก
ครับ
แม่มาแข้ง
ที่
แม่มาแข้ง
แม่มาแข้ง
ถ้าผู้ใดไม่ง่ายศาสตร์หมดแม่เนี่ยเออหมดย่ายเนี่ย
บา สัตว์สัตว์แม่ก็เย้าเถอะ
หมดย่ายเนี่ยสามเผือนเนี่ย
ห้ามเอิญแม่เนี่ยเอิญใหญ่เด้
เออผู้ใดไม่ง่ายเฮ็ดจังไหนผู้ใดไม่ง่ายถือสี
โอ้ ว้าย
สีต่างหอก
โอ้โอ้บ่กล้าง่ายดอกเด้อขันบางสัน
ถือสีเลยลูก โอ้น้องไอ้เอิ้นใหญ่ไหน
โอ้ยยายเจ้
ยายน้อยถ้าน้องเอิญเอิญใหญ่แต่ปากกันเองอย่าแหลกก่อนนะอย่านะ
เออ
ครับเย้ยครับ ครับเย้ย
เอิญใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยว
เออต้องเอิ้นใหญ่ไหน
โอ้ยอย่าให้บาปเด้อ
เออไอไอแซฟ
เออ
เจ้เย้ยยังก่อ
น้องแม่ย่อยนี่แทปากทันทีเลย
เย้ยแสบเย้ยแสบ
อาจังสี่ได้ลูกหลาถ้าอยากได้ติ๊บดูกะอัน
อะไรนะ
เอิ้นใหญ่เอิ้นใหญ่
เอิญยาย
อืม
ยายยายยายคนสวย
เออ
เนี่ยติ๊บมันสิลานมาแหลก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 
โอ้ให้ว่า
ที่ไปหา
หมู่แม่สินางอยู่นี่แม่นบ่
เอิ้นแม่ได้ไอ้
โอ้ยโอ้ย เอ้ยเย้ยสินางอยู่นี่
ถ้าน้องถ้าน้องอยากสร้างถ้าน้องอยากสร้างรายได้
เออ
โอ้
เนี่ยเรียกแสบ
เย้ยแสบเย้ยน้อย
จ้า
อันนี้เย้ยหยังนี่
ยาย
เยอะเยอะ
เย้ยยาโอ้
อันนี้ยายเดียน
โอ้ยโอ้ยอย่าให้ลูกให้เต้าบาปเด้อ
ลา
ครับ
หัวมาสี่มันเมา
ยายแต้ม
หัวมาสี่ถึงเมาเลย
ถ้าน้องอันผิดมีอะไรอนาคตดับเลยนะ
ครับครับ
อะไร น้องน้องน้องอันนี้ไอ้แตง น้อง
โอ้ยมามวนก่อนหมู่เสร็จแล้ว
พ่อแก่ร้านของห้างเลยนะ
ครับผมโอ้
ร้านขายของเก่าเลยนะ
ครับครับ ครับ
ถ้าน้อง
ครับ
ถ้าน้องออนผิดนี่อนาคตดับเลยพี่บอกเลย
หนู หนูอยากได้ถีบไหมลูก
ได้ครับ
กับเด็กนะน้องต้องเสียตังค์ถ้าเท่ากับพวกพี่นะน้องไม่ต้องเสียตังค์นะจ๊ะ
โอเคครับ โอเคครับมาแรกเจอกันนะครับทั้งหันเด้อมาแรกเด้อ
ถ้าน้องพูดผิด
หนู
ครับครับ
หนูเปลี่ยนตัวโครงแล้วเป็นพระเอกเลยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเดี๋ยวสิประกาศหาดอกมาแรงครับ
ถ้าน้องพูดผิดนี่อนาคตดับเลยนะ
หนู
ครับ
จำ
เย้แสบ
หนูยายน้อย
เออเย้น้อย เย้ย่าเย้เดือนบ่
เย็น
เย้เดือน
เดียน
เอาเย้เดือน
เย่เย่ยาดา
เย้ยาน่า
ยาดา
โอ้
อย่าแต้งอย่าแต้ง
เย่แตงเย่แตง
เย้แตง โอ้
โตต้องจำให้ทำไรฮะตัวอยากได้ติดสายโตต้องจำให้ได้
ครับ
โตต้องจำ
ครับ
จำไม่ได้อนาคตดับเลยนะ
มากใหญ่บลาลามากใหญ่บลา
เอาหมดแล้วพอกันเด้อครับพี่เด้อเดี๋ยวลาแล้วแล้วลาไปแต่งตัวก็ได้เย่เด้อ
จ้า เอ้ยลาลาไปตั้งตัวได้ลา
ระวังคำพูดนะ
เดี๋ยวลา
ครับ
ถ้าพูดผิดนะไม่ได้นะ
ยายสีทา
ว้ายว้ายโอเคครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ยนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สักนี้ไปพอกันคลิปหน้าทั้งอย่างดีพี่ชอบปากเอาไปลองกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อว่าในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ。